สวัสดีครับวันนี้ อยู่ที่ ร้าน เปลี่ยนยางร้านนี่ ที่พีทีปั๊มพีทีตรง พุทธมณฑลสายสามเนี่ย พาลูกชายมาเปลี่ยนยาง เช็คแบตรถห้าปีแล้วไม่เคยเปลี่ยนยางเลยโอ้โหใช้คุ้มจริงๆนี่ นี่ ตั้งแต่ออกมาแต่ป้ายแดงเนี่ยยังไม่เคย เปลี่ยนยางเลยนะ <laughs> รถคันนี้ใช้คุ้มจริงๆโอ้โห ไอ้ลูกชาย นี่ เนี่ยดูยาง นี่ดูยางหน้า ยิ่งยางหน้าดูยิ่งไม่มีดอกเลยนะ
เขาก็ทำแบบไอ้นี่ให้ส่วนลด
นี่วันนี้
เอาบัตรให้เขาดิบัตรประชาชน
แบตแบตแบตเตอรี่คุณลูกค้าจะเปลี่ยนเลยไหมครับ
เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนเลยครับแบตเตอรี่ ครับอืม นี่เลย
ไนคอนไนเวท
อืม ดู
ใช่เบอร์โทรเบอร์เลยนะครับ
ยาง นี่อันนี้เราอยู่ที่ร้าน AuToBACS สายสามนะครับนี่วันนี้เรามาเปลี่ยน เอารถมาเช็ค เปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบต จัดชุดใหญ่เลยวันนี้นี่ดูบรรยากาศในร้านนี่ก็จะมีแม็กมียาง นี่ นี่ ดูแชมป์ โตปิส ราคาตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับตอนนี้โปรโมชั่นเปลี่ยนยาง ซื้อยางสามเส้นแถมหนึ่งเส้นนะครับนี่ผมก็มาใช้โปรนี้เลยนี่อยู่ข้างนอก นี่ตอนนี้กำลัง การเปลี่ยนยาง <laughs> เนอะ นี่ ร้าน นะครับนี่ นี่ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับเนี่ย เปลี่ยนยางครบ สี่เส้นเนี่ย ได้บัตรแดงด้วยบัตรส่วนลด บัตรสมาชิกส่วนลดนี่ ลองมาใช้บริการดูนะ การตั้งศูนย์ล้อ เปลี่ยนถ่วงล้อ ยางชุดนี้ ครับนี่วันนี้ วันนี้จัดชุดใหญ่เลยเปลี่ยนยางสี่เส้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนแบต โอ้โห ดูตังผมจะพอไหมเนี่ย หมดมาเนี่ยสามหมื่นเนี่ยจะพอไหมเนี่ยวันนี้โอ้โห รถรถขับมาห้าปีตั้งแต่ป้ายแดงไม่เคยเปลี่ยนยางเลยครับ พี่น้องเดี๋ยววันนี้เราก็เปลี่ยนยางชุดใหญ่ไปเลย เพราะว่าเอาไว้เดินทางเดี๋ยวเรามีทริปเดินทาง รอติดตามชมนะ ดูครับพี่น้องวันนี้กดมาสามหมื่น เปลี่ยนยางสี่เส้นแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปอีกแบตลูกใหญ่แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รถรถผมใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงอ่ะ ยางถือว่ายางรถมิตซูนี่ทนมากเลยนะผมใช้มาห้าปี ขี่มาไม่เคยระเบิดมีแต่รั่วจนแบบใช้จนดอกยางแบบ ไม่เหลือแล้วยางแบบแตกลายงาหมดวันนี้ก็ จัดหนักจัดชุดใหญ่ไปเลยโมลูกชาย เดี๋ยวเพราะว่าเราจะมีทริป ไปเที่ยวต่างจังหวัด เดินทางไกลเดี๋ยวรอติดตามนะครับ นี่ดูดิจะพอไหมเนาะ นี่ เปลี่ยนยางเรียบร้อย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนแบต ดูยางเก่าผมนะดูโอ้โหเนี่ยแตก ดอกไม่มีเลยครับใช้มาห้าปีดูดิ โอ้ ทนมาก ยางจากโรงงานใครบอกไม่ทนนะผมก็ว่าทนอยู่นะไม่เคยระเบิดเลย มีแต่รั่ว นี่ เสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนใหม่ ร้าน AuToBACS สายสาม นี่นะครับโอ้โหร้าน AuToBACS สายสามนี่เรียบร้อยเปลี่ยนยางเดี๋ยวไปลองรถก่อนนะครับ นี่เปลี่ยนยางใหม่เลยพร้อมทริปเดินทาง เดี๋ยวอาจจะมีทริปไปสปป.ลาวด้วย โอเคเดี๋ยวผมลองรถก่อน นี่ ลองว่าพวงมาลัยได้ศูนย์ไหม นี่ เดี๋ยวขอลองรถก่อนนะครับ